ครับก็วันนี้เราเปิดตัวThai Culture Mobile Application นะครับซึ่ง ก็ขอกราบเรียนว่ากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้ เป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่อง มรดกทางวัฒนธรรมเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นเรื่ององค์ความรู้ต่างๆประเพณี เทศกาลนะครับการแสดงต่างๆซึ่งเรารวบรวมอยู่ตามแหล่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติในอุทยานประวัติศาสตร์ใน หอสมุดแห่งชาติและก็หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรใน ที่ต่างๆทุกหน่วยงานเราก็มีองค์ความรู้เหล่านี้แต่ละวันนี้เราได้รวบรวมองค์ความรู้เหล่านี้แล้วก็ นำองค์ความรู้เหล่านี้มาจัดทำเป็นแอปพลิเคชันซึ่งสามารถสืบค้นได้แล้วก็ไม่ใช่เป็นการเอาข้อมูลเก่ามาทำครั้งนี้เป็นการทำข้อมูลที่ต้องเรียกว่า ใหม่ล่าสุดเพราะว่าภาพต่างๆเนี่ยคือเป็นภาพที่ถ่ายใหม่ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์หลายทางนะครับอันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการเรียนรู้เช่นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมีประโยชน์ทั้ง เด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาสำหรับการค้นคว้าข้อมูล ก็จะมีประโยชน์สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยสามารถสืบค้นได้ว่าขณะนี้เช่นเป็นต้นว่าท่านอยู่บริเวณนี้โดยรอบของท่านในระยะ10 กิโลเมตรเนี่ยมีแหล่งเรียนรู้หรือแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างทั้งกลางวันและกลางคืนและที่สำคัญก็คือเราทำทั้ง3ภาษาก็คือไทยอังกฤษและจีนและในอนาคตเนี่ยก็สามารถที่จะต่อยอดต่อไปได้ก็คือหน่วยงานอื่นๆเช่นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็ได้ประชุมหารือกันแล้วท่านก็อาจจะไปต่อยอดมีเรื่องของแหล่งที่พักก็ดีเรื่องร้านขายของที่ระลึกหรือร้านอาหารก็ดีนี่ก็สามารถไปต่อยอดได้นะครับ แล้วก็ ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ย ก็ยังสามารถขยับขยายต่อไปที่จะมีข้อมูลใหม่ๆเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่สนองนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของเศรษฐกิจ ดิจิทัลนะครับแล้วก็สนองนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมในการนำทุนทางวัฒนธรรมขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศใน3มิติก็คือการพัฒนาคนให้เป็นคนดีมีความรู้รู้การเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับที่2ก็คือในเรื่องของการนำทุนวัฒนธรรมสร้างรายได้อันนี้ก็เช่นเดียวกันองค์ความรู้ต่างๆมรดกทางวัฒนธรรมเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดผลิตเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมหรือ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมก็ได้อันนี้ก็สร้างรายได้และความมั่งคั่งให้ประเทศ อันที่ 3 ก็คือในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสร้างภาพลักษณ์และเกียรติภูมิของชาติ แอปพลิเคชันนี้ก็ต้องถือว่าเราเตรียมรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับให้ประเทศเพื่อนบ้านได้เรียนรู้เรื่องของคนไทยในมิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมรดกทางวัฒนธรรมเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นเรื่องของศิลปะการแสดงรวมทั้งองค์ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับประเทศไทยที่สมบูรณ์ที่สุด
ตอนนี้เปิดโอกาสให้โหลดแอปได้ยัง
สามารถดำเนินการได้แล้วครับ
ทั้งสองระบบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีข้อ
ใช้กี่ระบบ
ตอนนี้ได้ Android ครับ แล้ว iOS กำลัง approve กำลังขึ้นครับ รอ Apple approve ครับ นิดเดียวครับ ก็คงจะไม่กี่วันนะครับ
ก็คิดว่าจะมีประโยชน์ในภาพรวม ของการใช้แอปพลิเคชันนี้ในเรื่องของการ ศึกษาและในเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็เมื่อวาน
มันมีข้อมูลทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทั่วประเทศแล้วก็3ภาษาและเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านก็ได้มาดูแอปพลิเคชันนี้ท่านก็จะนำไปต่อยอดในเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่อง ที่พักและเรื่องร้านอาหารเรื่อง ร้านขายของที่ระลึกต่อไป